สวัสดีคุณครูทุกท่านค่ะ ก่อนที่คุณครูจะไปเริ่มต้นใช้งานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์โดยใช้ Google Classroom นะคะ คุณครูมีเรื่องที่จะต้องทราบเป็นเบื้องต้นอยู่ 2-3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะทำไมเราต้องใช้ Google Classroom นะคะ ประโยชน์ของ Google Classroom ก็คือว่าสามารถที่จะเข้าถึงโดยอุปกรณ์ที่หลากหลายค่ะ เราสามารถเข้าถึงได้ทั้งจากคอมพิวเตอร์นะคะ แท็บเล็ต แล้วก็ผ่านโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนค่ะ ข้อดีของ Google Classroom นะคะ คุณครูหลายๆท่านอาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่าทำไมถึงจะต้องใช้ Google Classroom ทำไมเราไม่ตั้งกลุ่ม LINE หรือว่ากลุ่ม Facebook ขึ้นมาเพื่อใช้เป็น ห้องเรียนออนไลน์นะคะ การที่จะใช้งานสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนั้นทำได้ค่ะครูคะ แล้วแต่ที่คุณครูคิดว่าเหมาะสมตามบริบทนะคะ แต่เนื่องจากที่เราแนะนำให้ใช้ Google Classroom นั้น เพราะว่า Google Classroom มีระบบการจัดเก็บงานและให้คะแนนนักเรียนเป็นรายบุคคล ทำให้คุณครูเนี่ยไม่ต้องไปกังวลว่างานนักเรียนจะหาย หรือว่าถ้าส่งมาใน LINE นะคะ ผ่านไป 1 อาทิตย์คุณครูกลับมาเปิดดูอีกครั้ง เซิร์ฟเวอร์ได้ลบไปแล้วนะคะ เปิดไฟล์ไม่ได้แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าอยู่ใน Google Classroom มันไม่หายไปแน่นอน และอย่างที่2ค่ะ คือคุณครูสามารถที่จะให้คะแนนนะคะ ให้ feedback โต้ตอบกับนักเรียนได้ทันที และทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ ในระบบ Google Classroom ที่จะสร้างไว้ให้นะคะ ทางศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยได้ทำการสร้าง Classroom เสมือนจริงค่ะ ขึ้นมาใน Google Classroom นะคะ เป็นสำหรับห้องเรียนแต่ละห้องนะคะ ในโรงเรียนอนุกูลนารี ซึ่งเราก็ได้ทำการแอดคุณครูนะคะ เข้าไปในแต่ละห้องเรียน เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าคุณครูใช้ LINE ใช่ไหมคะ นักเรียนคนหนึ่งสมมุติอยู่ในห้อง 6/1 เนี่ยเขาเรียนทั้งหมด 15 วิชาในภาคเรียนที่ 1 นี้ เขาก็ต้องมีกลุ่ม LINE ของคุณครูถึง 15 คนด้วยกันนะคะ แต่ในที่นี้ค่ะ ถ้าเราใช้ Google Classroom เป็นระบบเดียวกัน นักเรียนเข้ามาแค่ที่เดียว แต่ได้พบคุณครู 15 คนใน Google Classroom ดีกว่าไหมคะ สำหรับวิธีการติดตั้ง Google Classroom นะคะ ง่ายมากค่ะ มีการติดตั้งอยู่ 3 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่ 1 นะคะ คือเข้าผ่านทางเว็บไซต์ที่ classroom.google.com นะคะ ส่วนวิธีที่ 2 สำหรับคุณครูที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในระบบปฏิบัติการ Android นะคะ สามารถเข้าไปที่ Google Play แล้วก็ค้นหาคำว่า Classroom ก็จะเจอไอคอนอย่างที่ขึ้นในหน้าจอนะคะ อย่างที่ 3 นะคะ คุณครูใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone หรือว่าใช้แท็บเล็ตที่เป็น iPad นะคะ คุณครูก็สามารถเข้าไปที่ App Store แล้วก็ค้นหาคำว่า Classroom ครูก็จะพบแอปพลิเคชันนะคะ ถ้าคุณครูใช้งาน Google Classroom ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต เราแนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมาติดตั้งไว้บนเครื่อง เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงและสะดวกมากกว่าที่จะเข้าใช้งานบนเว็บไซต์ค่ะ ส่วนการเข้าระบบในครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการเข้าระบบให้คุณครูได้ชมค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ในการเข้าสู่ระบบ Google Classroom นะคะ คุณครูไปที่เว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นค่ะไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำค้นหานะคะว่า Classroom ค่ะ C L A S S R O O M ตัวนี้นะคะ คุณครูก็จะพบกับผลการค้นหา เสร็จแล้วคุณครูคลิกเลือกตัวไหนก็ได้ค่ะ แล้วระบบก็จะพาคุณครูไปที่หน้า ลงชื่อเข้าใช้นะคะ คุณครูทุกคนมีอีเมลของโรงเรียนอนุกูลนารีอยู่แล้วนะคะ อีเมลที่คุณครูจะใช้เข้าสู่ Google Classroom นี้จะต้องเป็นอีเมลที่ลงท้ายด้วย @anukulnaree.ac.th ค่ะ คุณครูก็พิมพ์เข้าไป แล้วก็เช็คดูด้วยว่ามันถูกต้องนะคะ จากนั้นครูกด next หรือว่าถัดไปค่ะ ระบบจะให้คุณครูใส่รหัสผ่านนะคะ ในที่นี้นะคะ ถ้าคุณครูจำ password ของตัวเองได้พิมพ์เข้าไปแล้วก็กดถัดไปอีกค่ะ เสร็จแล้วระบบนะคะจะพาเราไปที่ Google Classroom ถ้าคุณครูเข้าระบบเป็นครั้งแรกเนี่ย Google Classroom จะถามให้คุณครูเปลี่ยนรหัสผ่าน ไปเป็นอันอื่นนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะ คุณครูบางท่านอาจจะมีหน้าจอขึ้นสีเขียวนะคะ ให้กดยอมรับเสร็จแล้วก็กดเลือกนะคะว่าฉันเป็นครูหรือว่าฉันเป็นนักเรียนนะคะ ในเบื้องต้นให้คุณครูกดเข้าไปดูก่อนนะคะ ฉันเป็นครูก่อน ถ้ากดฉันเป็นครูไม่ได้ ให้ไปที่ฉันเป็นนักเรียนนะคะ เนื่องจากว่าในนี้คุณครูเป็นทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนค่ะ คุณครูเข้ามาคุณครูจะพบหน้าตาแบบนี้ค่ะ มันจะมีห้องเรียนที่เพิ่มมาให้คุณครูแล้ว โดยที่ให้เลือกปฏิเสธกับยอมรับนะคะ ครูก็กดเข้าร่วมค่ะ กดเข้าร่วมไปทุกๆอันเลยนะคะ มันอาจจะมีการ เด้งเข้ามานะคะ อันนี้คือมันเข้ามาในชั้นม2/10 นะคะ แล้วเขาก็อธิบายอะไรไว้ให้คุณครูอาจจะกดรับทราบหรือกดปิดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูไปที่แถบเมนูคลิกที่ชั้นเรียนนะคะ ไปกดยอมรับค่ะ ให้หมดนะคะ อันที่เป็นของปีการศึกษานี้นะคะ เบื้องต้นคุณครูตรวจเช็คด้วยนะคะว่าคุณครูสอนห้องดังต่อไปนี้ที่ถูกแอดเพิ่มมาให้คุณครูนะคะ ถูกต้องไหม ถ้าขาดหรือว่าเกินนะคะ ให้คุณครูแจ้งกับคุณครูที่เขารับผิดชอบในระดับชั้นนั้นนะคะ อันแรกค่ะ สีเขียวตรงนี้การอบรมเชิงปฏิบัติการออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีนะคะ นี่คือที่ที่เราจะอัพวิดีโอสอนคุณครูค่ะ เข้าไปในนี้นะคะ คุณครูก็สามารถไปดูวิดีโอย้อนหลังเผื่อติดขัดอะไรได้นะคะ ส่วนการใช้งานจริงค่ะ ในที่นี้นะคะเราจะมีแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วย อย่างเช่นให้คุณครูโพสต์โครงการสอน โพสต์สื่อการสอนนะคะ หรือโพสต์คำถามไปถามนักเรียน ที่ที่คุณครูจะต้องไปทำก็คือชั้นเรียนที่แถบด้านข้างนี่แหละค่ะ ชั้นเรียนแต่ละห้องเรียนนี่แหละค่ะ แล้วก็จะมี ฝ่ายตรวจเช็คนะคะ ไปดูว่าคุณครูได้ทำการบ้านหรือเปล่านะคะ เบื้องต้นนะคะ นี่คือวิธีการเข้าสู่ Google Classroom หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้คุณครูนำไปใช้พัฒนาสื่อการเรียนการสอนค่ะ สวัสดีค่ะ